ครับสวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้เราก็ได้มาทำการเกี่ยวข้าวโพดกันนะครับ ก็ แปลงนี้ก็จำนวนสามสิบไร่นะครับ วันนี้ก็มาเกี่ยวกันสามคันนะครับ ก็ โดยปกติอ่ะปีที่แล้วนะครับ ผมจะใช้เป็น รถเกี่ยวข้าวนะครับ เอามาเกี่ยวข้าวโพด แต่ว่า ปีนี้นะครับ ขอเปลี่ยนเป็น รถจอห์นเดียร์เกี่ยวข้าวโพดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเกี่ยวข้าวโพดโดยตรงนะครับ ก็ จริงๆแล้วผมมีสามเจ้านะครับ ก็เจ้านี้จะเป็นรถเกี่ยวจอห์นเดียร์นะครับ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งเป็นรถเกี่ยว ข้าวนะครับ นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น รถเกี่ยวข้าวคูโบต้าตัวกลางนะครับ ก็ถ้าเป็นรถเกี่ยวจอห์นเดียร์นะครับ จะเป็นล้อใหญ่นะครับ ล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังล้อเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเกี่ยวข้าวจะใช้เป็นแท็กนะครับ เนื่องจากว่าเราทำไว้หลายแปลงนะครับ เราก็เลย ทำการเกี่ยว นะครับมา หลายเจ้านะครับ เรามีด้วยกันสามเจ้านะครับ ก็ช่วงไหนเราว่าง เจ้าไหนว่างเราก็เอาเจ้านั้นมาเกี่ยวนะครับ ก็ประสิทธิภาพผมก็ว่าพอๆกันนะครับ แต่เจ้าอื่นผมก็ไม่รู้นะว่าคิดเหมือนผมไหมอ่ะ เพราะว่า สุดท้ายก็คือ มันก็งอกเต็มเต็มไร่อยู่ดีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงเนี้ย อ่า คนก็หายากครับ แล้วยิ่งสถานการณ์โควิดอย่างนี้ด้วยยิ่งอันตรายนะครับ เราก็ไม่อยากจะใช้คนนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องใช้รถนะครับ อ่า นี่ครับมาอีกคันแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับโอ้ขออภัยนะครับที่ย้อนแสงไปหน่อยนะครับ ก็ปกตินะครับ ทุกปีผมจะ พาขึ้นไปชมข้างบนนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้เราเจอสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็จะไม่ไปขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่าเป็นตู้แอร์นะครับ เราก็ ไม่รู้ว่าใครขึ้นไปมั่งนะครับ เราก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ อ่า ตัวคันนี้น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าข้าวโพดไม่กินนะครับ อ่า โอเคนะครับ เรากินข้าวโพดแล้วนะครับ ใช้ได้ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกฝั่งกันนะครับ อ่า นี่นะครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งที่ว่าไม่ ไม่ไอ้นี่ไม่ย้อนแสงแล้วนะครับ อ่า มาดูนะครับว่าเป็นไรนะครับ ว่าไม่เป็นไรนะครับ จะได้ อ่า ก็คลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะไม่ได้ขึ้นไปห้องแอร์นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ เราปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็น อ่า เป็นรถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยว เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกทีนะครับ ไม่รู้ว่า ปีนี้จะได้เกี่ยวไหมนะครับ เพราะว่ารุ่นแรกผมเกี่ยวไปแล้ว แล้วก็ พอดีโทรศัพท์ที่ผมถ่ายไว้นะครับ โดนรถไถเหยียบเละเลยนะครับ ก็เลย ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย คลิปก็ไม่ได้ตัดนะครับ ก็เลย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอชมคราวหน้านะครับ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ